นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มีนายทุนชั้นเลว เข้ามาเป็นผู้จัดการระบบทุนนิยมเมื่อไหร่ ระบบทุนนิยมจะกลายเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือ ที่จะมาบีบรัดบีบคั้น และสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับสังคมอย่างมาก สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ โคตรคุย Town Talk Talk of the Town คุยกันครับดีกว่าไม่คุยครับ คุยทุกวันคุยทุกเรื่อง คราวที่แล้วรู้สึกจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ มาถึง Facebook นะครับ Facebook มีปัญหา ก็ยอดผู้ชมก็ไม่ขึ้น ก็ไม่ทราบเป็นไร แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ยัง ซื่อสัตย์ในการนำเสนอแนวคิด แล้วก็ต้องการที่จะให้เกิดผลอย่างยิ่งในทางของการปรับเปลี่ยนสังคมนะครับ เพราะว่าสังคมของเราก็มีปัญหา เพราะถ้าสังคมของเราไม่มีปัญหาก็ เชื่อว่าสื่อในประเทศเราก็จะไปอีกทางหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้สื่อส่วนใหญ่ก็จะมาในทิศทางนี้นะครับ แต่ว่าต่างคนต่างว่ากันไป ต่างคนต่าง พูดหรือสื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะครับ ผมเองก็มีความเชื่อหลากหลายนะครับ ที่ หมายถึงว่าความเชื่อนี่มีหนึ่งเดียว แต่ว่ามีประเด็นหลากหลาย ที่อยากจะพูดจริงๆนี่เป็นความ ยากของผมนะในแต่ละครั้งที่จะพูดเนี่ยผมกำลังถืออยู่เนี่ย คือประเด็นที่อยากพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะ ผมเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเนาะ นรกแสนโศกสัน ต้องรอวันรู้แจ้ง ถ้าข้าไม่ลงไปที่นั่น แล้วใครจะไปเล่า มาจากในภาพยนตร์จีนเรื่องหนึ่งเนาะ ตีหลนเจีย นรกแสนโศกสันต้องรอวันรู้แจ้ง ถ้าข้าไม่ลงไปที่นั่น แล้วใครจะไปเล่า ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครอยากไปเนาะ แต่อย่างว่าเลยครับ นรกแสนโศกสันต้องรอวันรู้แจ้ง หมายความว่า คนเราก็ยังไม่รู้เนาะว่านรกคืออะไร แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่านรกคืออะไร ที่นั่นก็คงไม่มีอะไรน่ากลัว เพราะส่วนใหญ่นรกก็คือความกลัวนี่แหละ ความกลัวทำให้เราพังได้หลาย ๆ อย่างจริงๆนะครับ อย่างโควิดเนี่ยเนาะ หลาย ๆ ประเทศดูสิครับ ประเทศเขาไม่พังเนาะตอนนี้ทั้งที่โควิดเหมือนกัน สายพันธุ์เหมือนกัน ก็กลายพันธุ์เนี่ยก็เดลต้าเนี่ยแหละ แต่ของเขาไม่ได้มีปัญหาเท่ากับของเรา เพราะอะไรครับ เพราะเรากลัว แล้วคนเรากลัวอะไรครับ คนเรากลัวความไม่รู้ แล้วเวลาที่เราไม่รู้เราจึงกลัว แล้วเรามี ความประสงค์อย่างไร หรือเรียกว่าเราจะมีเอฟเฟกต์เราจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ต่อความไม่รู้นะ ก็ทำให้รู้สิครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่รู้แล้วเราจะต้องกลัว เมื่อเราไม่รู้ครับ ประเทศที่มีอารยะก็คือต้องเข้าไปเรียนรู้ เด็กรุ่นใหม่นี่ผมชื่นชมเรื่องนี้นะครับ เมื่อไม่รู้ก็ต้องเข้าไปเรียนรู้ ส่วนคนรุ่นเก่านะครับ เมื่อไม่รู้ให้ก้มหัวต่ำๆไว้ก่อน อันนี้เป็นเรื่องที่ผิดมาก นี่เป็นปัญหานะครับ นี่เรา วันนี้วันที่ 11 สิงหาคมนะครับ วันที่บันทึก ก็เมื่อคืนนี้นะครับ ตอน วันที่ 10 สิงหาคมก็มีเรื่องราว เครียดนะครับ เครียด เพราะว่าเห็นคฟ.นะครับ ควบคุมฝูงชนก็ไม่ได้ควบคุมฝูงชนแล้วครับตอนนี้ คือไม่ได้ลงไปทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อทำให้รัฐมันอยู่ได้ คือตอนนี้ครับตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยจะต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆเลยครับ คิดว่า มวลชนหรือว่าประชาชนที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามตัวเองเป็นศัตรูนะ ผมว่าเขาคิดอย่างนั้น ไม่ใช่นะครับ เขาไม่ใช่ศัตรูนะ เขาคือคนที่คิดต่างกับเจ้านายคุณ เพราะผมเชื่อว่าคฟ.บางคนก็คิดแบบเดียวกับฝั่งของประชาธิปไตยนี่แหละครับ เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องที่เลวร้ายกว่า เรื่องที่เลวร้ายกว่าคืออะไรครับ คือความจำเป็นในชีวิตของพวกคฟ.ตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยแหละครับเขามีความจำเป็น ผมเข้าใจคุณนะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามแต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วย แม้ผมจะเข้าใจว่าคุณมีความจำเป็น ความจำเป็นของพวกคุณก็คือเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พวกคุณติดยึด แล้วก็ถูกกดอยู่ในคำว่ากตัญญู แล้วก็ความรับผิดชอบต่อครอบครัวคือลูกเมียที่คุณสร้างขึ้นมา แล้วคุณก็ ยึดอยู่ในคำพวกนี้ คำพวกนี้มันยิ่งใหญ่ อยู่ในใจพวกคุณมากกว่าคำว่าความชอบธรรม นี่แหละครับที่ผมเคยเกริ่นไว้หลายๆ EP ที่แล้วว่า แท้ที่จริงแล้วศัตรูตัวจริงเลยครับ ของมนุษย์โลกเลยแล้วกันไม่ใช่แค่มนุษย์ไทยก็คือทุนนิยมนี่แหละ เมื่อคุณต้องการทุนเพื่อไปเลี้ยงดูคนที่คุณรัก เมื่อคุณมีความอยาก เมื่อคุณต้องการ วัตถุนิยม สิ่งต่างๆที่มันมาเอื้อที่มันมาทำให้พวกคุณมีความสุขสบาย ซึ่งความสุขสบายเนี่ยมันเป็นการล่อลวงนะครับ เป็นการล่อลวงจากยุคสมัย ทำให้เราติดยึด ซึ่งตัวการที่ทำให้เรา ลุ่มหลงไปในเรื่องเหล่านี้ก็คือ ลัทธิบริโภคนิยม ซึ่งก็มีทุนนิยมเนี่ยเป็น background พูดอย่างนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจหรอกครับ แต่ค่อยๆฟังไป นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุนนิยมก็คือการเล่นกับสิ่งที่พวกคุณต้องการ คือทุนของคุณคืออะไร ทุนในชีวิตของคุณคืออะไร ณ วันนี้ครับทำไมเนาะ คนถึงออกมา ช่วยเหลือ หรือว่าร่วมไม้ร่วมมือกันที่ถนนน้อยลง ทำไมเนาะ หลายๆคนที่เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วมีเมียแล้วหลายๆคนจึงยอมทิ้งอุดมการณ์ ก็เพราะว่าทุนเนี่ยครับคุณกลัวขาดทุนทุนของพวกคุณก็คือบ้าน ก็คืออนาคตก็คือตำแหน่งก็คืออาชีพ ก็คือพูดง่ายๆความสะดวกสบายซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็น propaganda เป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้พวกคุณ เข้าใจและยอมรับสิ่งเหล่านี้ ทำให้พวกคุณถูกหน่วงไว้รั้งไว้ยึดเอาไว้ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าบริโภคนิยมวัตถุนิยมอันเกิดขึ้นจาก background ใหญ่ก็คือทุนนิยม นี่แหละครับถึงทำให้คนทั้งหลาย ที่เริ่มอายุมากแล้วสัก40ขึ้นไป30กว่า40เนี่ย ที่กลัวจะสูญเสีย ทุนของตัวเองคือกลัวขาดทุนนั่นเอง เห็นไหมครับมันไม่ได้แปลว่าเงินแต่มันแปลว่าหลายอย่าง มันคืออุตส่าห์ลงทุนไปเรียนต่างประเทศอุตส่าห์ลงทุนเรียนจบปริญญาอุตส่าห์ลงทุน ซื้อรถคันงามอุตส่าห์ลงทุน มีอาชีพดีๆทำงานหรูๆนี่คือทุน แล้วที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้ครับมันกลืนกินคุณ และนี่เองครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมก็คิดขึ้นได้เรื่องหนึ่งเนาะ อันที่จริงผมก็อยากจะพูดเรื่องทุนนิยมเนี่ยแหละมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยากเย็นอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อเลยว่าต่อให้ผมพูดเนี่ยกับคนที่รักประชาธิปไตย แต่เชื่อนะครับพวกคุณก็อาจจะไม่ทันได้นึกเสียด้วยซ้ำไปว่าคุณก็ติดอยู่ในทุนนิยมด้วย มันไม่ได้เลวร้ายมากนะครับทุนนิยมถ้าเราจัดการมันได้ แต่มันจะกลายเป็นปัญหาอย่างใหญ่หลวงทีเดียว ถ้าเราไม่สามารถจัดการระบบทุนนิยมได้นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ ที่มีนายทุนชั้นเลว คือนายทุนที่เลวที่เห็นแก่ตัวเข้ามาเป็นผู้จัดการระบบทุนนิยมเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับ ระบบทุนนิยมจะกลายเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือที่จะมาบีบรัดบีบคั้นและสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับสังคมอย่างมาก ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆณวันนี้นะครับ ตำรวจพวกนี้ตำรวจคุมฝูงชน ควบคุมฝูงชนเหล่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าเกินครึ่ง เขารู้ครับ ว่าณวันนี้เนี่ย คนที่มาประท้วงคนที่มา เรียกร้องประชาธิปไตยตามถนน ผมมั่นใจเลยผมมั่นใจว่าตำรวจควบคุมฝูงชนรู้ ว่าคนพวกนี้มีเหตุผลและเขาเห็นด้วย แต่ว่าเขาต้องการเงินไปหล่อเลี้ยงครอบครัวเขา นี่แหละครับตรงนี้มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า ถ้าเราสามารถควบคุมทุนได้ประชาชนครับฟังผมนะ ถ้าพวกท่านสามารถควบคุมทุนได้หรืออย่างน้อยที่สุดมีทุนที่จะจ้าง คนแบบเดียวกันนี่แหละคนที่เมื่อครั้งที่แล้วยืนคนละฝั่งกับประชาชนเนี่ยแต่ถ้าเขามีเงินเลี้ยงดูลูกเต้าเขา มีเงินเลี้ยงดูเมียเขาผมว่าเขายินดีที่จะมาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ หมายความว่ายินดีที่จะมาอยู่ฝั่งประชาชนนะ นายทุนที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยครับ จ้างเขาดูครับ ใส่หมวก ใส่หน้ากากปิดไปไม่รู้ใครเป็นใครครับเชื่อไหมครับ ผมเห็นภาพครับที่ต่างประเทศที่อเมริกา ตำรวจเขาคุกเข่าต่อหน้าประชาชนครับขอโทษ ที่เขา อยู่ผิดฝั่ง อุดมการณ์ยังมีครับผมเชื่อว่าคนเรายังมีทุกคนยังมีสติสัมปชัญญะยังรู้ครับจิตสำนึกยังพอเข้าใจได้ ยังใช้การได้ แต่ทุนนิยมเนี่ยแหละครับเป็นตัวร้าย ดังนั้นครับใครก็ตามแต่ที่พอมีเงินที่ไม่ได้ยืนอยู่ฝั่งเดียวกับรัฐบาล ลองดูครับ เขาใช้ทุนซื้อคนเราก็ต้องใช้ทุนซื้อครับ เขาอาจจะไม่ต้องการเงินมากมายนะครับเพราะทุกวันนี้ต่างคนต่างใส่หน้ากากใส่หมวกสู้กันอยู่แล้ว ลองดูครับ นี่แหละครับคือโอกาสที่จะสู้ได้ ผมเริ่มไม่แน่ใจนะครับเป็นแค่ความคิดเป็นแค่ความคิด ว่าที่เราเอาแต่เรียกว่าโจรใต้โจรใต้ผมอยากรู้ครับมันคล้ายกับโจรในกรุงเทพตอนนี้ในสายตาของสลิ่มหรือไม่ สลิ่มหลายๆคนนะครับ มองเด็กน้อย บางทีเด็กผู้หญิงด้วยซ้ำไปครับอายุน้อยๆครับ18 20 25ราวๆนี้ ลงไปต่อสู้กับตำรวจควบคุมฝูงชนในถนน พวกคุณเรียกเขาว่าโจรกรุงเทพหรือเปล่า เรียกว่ากุ้ยที่ข้างถนนหรือเปล่า ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าที่สื่อในประเทศนี้เรียกว่าโจรใต้จริงๆเขาก็แค่ปกป้องประเทศเขาปกป้อง ท้องถิ่นเขาหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เราเอาแต่รับสื่อ ที่เป็นของรัฐบาล เมื่อสักครู่ผมได้ดูหนังเกาหลีเรื่องหนึ่ง นี่แหละครับคล้ายกันเลย มีเป็นคล้ายๆเป็นแบบ แฮกเกอร์ครับ ที่เก่งมาก สามารถจะจับตาดูนู่นดูนี่ในสังคมได้หมดเลย แล้วก็ถูกคนรวยครับซื้อตัวไว้ เพื่อให้กลบเกลื่อนเพื่อให้สร้างเรื่องเพื่อให้บิดเบือนคดีโดยการใช้เทคโนโลยีต่างๆนานา แล้วในที่สุดเขาก็สามารถทำได้จริงๆเพราะว่าเทคโนโลยีมันช่วยได้ ทำให้คนหมายถึงว่าสื่อให้คนในประเทศหรือว่าในเมืองเข้าใจผิดไปว่า คนที่เป็นคนบริสุทธิ์นั้นกลายเป็นคนร้าย ก็แน่นอนครับในเมื่อไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องเขาเขาก็ไม่สนใจนี่ครับว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ร้ายจริงหรือเปล่าเหมือนดังเช่นวันนี้นะครับ เราก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าสื่อที่เราได้ดูอยู่เนี่ยที่เป็นสื่อของรัฐ หรือสื่อที่ยอมก้มหัวให้กับรัฐเนี่ย เขาได้เรียกว่าโจรใต้แล้วแท้ที่จริงเป็นโจรหรือเปล่าหรือเขาเป็นเพียงแต่คนที่มีความเห็นตรงข้ามกับรัฐ เพราะวันนี้พูดกันตามจริงนะครับมีคนไหนบ้างครับ ที่เห็นด้วยกับรัฐถ้าไม่ใช่สลิ่ม ก็เพราะว่าวันนี้ที่มาของรัฐบาลนี้ก็ไม่ถูกต้อง แม้ว่าคุณจะอ้างว่ามาถูกต้องตามรัฐธรรมนูญก็รัฐธรรมนูญปี 60 มันก็ไม่ถูกต้อง ตามครรลองแห่งความชอบธรรมนะครับไม่ใช่ครรลองกฎหมายในแบบที่พวกคุณเขียนกันขึ้นมาเอง ผมก็ไม่ได้มีความเกลียดแค้นนะ จะเห็นจากสภาพและอารมณ์ที่ผมพูด แต่ในฐานะที่ผมก็เป็นคนชอบศึกษา ผมก็มองเห็นแล้วจริงๆว่า มันเหมือนกับเรากำลังดู การชกมวย ที่มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิยิ่งใหญ่เหลือเกินมานั่งดูแต่ปรากฏว่า คนทุกคนล้วนแล้วแต่ ร่วมหัวกันรวมหัวกันเขียนกติกาขึ้นใหม่แล้วบนเวทีก็มี นักมวยที่ตัวใหญ่มากพร้อมอาวุธครบมือกำลังต่อยกับเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่ไม่มีแรงเลยเหมือนอย่างที่ผมได้เห็นแล้วก็ของขึ้นจริงๆนะครับ ตำรวจควบคุมฝูงชนกระทืบ เด็กวัยรุ่น คนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นซึ่งจริงๆอ่ะ ไม่มีใครรู้ผมไม่รู้พวกคุณก็ไม่รู้ว่าเด็กตรงนั้นทำผิดคิดร้ายอะไรมากมายใหญ่โตไหม และเขาเผลอไปอยู่ตรงนั้นหรือเขาเป็นคนเลวคนร้ายระดับไหน แต่พวกคุณทำไมครับ ไม่ต่ำกว่า30คนครับลุมกระทืบ มีการเดินไปหันกลับมาเตะซ้ำเข้าที่ท้อง กระทืบกันขนาดนั้น ถามว่าแล้ววันนี้ประชาชนกับรัฐบาล จะไม่เป็นศัตรูกันได้อย่างไร มันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามีอำนาจแล้วจะทำอะไรก็ได้ ลองนึกภาพดูสิครับ นี่มันคือการฆาตกรรมหมู่นะครับ นี่เป็นการฆาตกรรม เพราะว่าอะไรครับ พอเรานั่งดู มวย ด้วย กรรมการหรือด้วย ท่านผู้ยิ่งใหญ่นั่งโซฟาตัวหรู แต่คุณต้องลองดูจริงๆสิว่ากติกาที่ใช้มันยุติธรรมหรือเปล่าคุณต้องลองดูสิครับว่า ฝ่ายหนึ่งตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อกับอาวุธพร้อมมือ กับอีกฝ่ายหนึ่งตัวเล็กกระจิตริดแล้วไม่มีอะไรอยู่ในมือแม้กระทั่งกล้ามเนื้อยังไม่มีเลยทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วไม่เคยนึกแปลกใจหรอกครับสลิม ว่าทำไมคนพวกนี้ถึงเอาตัวเองไปเสี่ยง คุณจะปิดตาปิดหูตัวเองหาว่าคนพวกนี้รับเงินจากคนนู้นคนนี้เพื่อไปเสี่ยงตายหรอครับ เพื่อไปทำในสิ่งที่ทำให้ร่างกายเขาต้องมีโอกาส เจ็บตัวยิ่งใหญ่เขาไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอกครับ ทุกคนไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะไป รับอันตรายต่อร่างกายขนาดนั้นเพื่อเงินเพียงเล็กน้อย คุณลองไหม ถ้าคุณคิดว่าคนพวกนี้ซื้อได้คุณลองไหม เงิน1,000 2,000ให้คุณไปทำอย่างนั้นคุณไปไหม นั่นแปลว่าเขาต้องมีอุดมการณ์จริงๆไงครับ พวกคุณกลัวโควิดถามว่าพวกนั้นไม่กลัวหรอครับกลัวครับ แต่เขากำลัง ยอมทุ่มเททุกอย่าง เพื่อแลกกับอนาคตครับ เพราะคนทุกคนครับผมเชื่อว่านะครับที่ออกไปนี้ที่ท้องถนน รวมถึงคาร์ม็อบด้วย เขามั่นใจแล้วครับว่ารัฐบาลนี้ไม่มีวันที่จะทำให้อนาคตของเขามัน สว่างไสวได้ คือพูดง่ายๆวันนี้เขากำลังสู้เพื่ออนาคตของเขาครับ เด็กรุ่นใหม่ตอนนี้ครับ7 ปีที่ผ่านมาครับกับ ในเงื้อมมือของ เอาว่าทหารแล้วกันอ่ะ ซึ่งพูดง่ายๆบริหารงานประเทศไม่เป็นครับเพราะตอนที่อยู่ในกองทัพก็ใช้แต่คำสั่ง แต่ไม่สามารถที่จะเข้าใจในวิธีการหาเงินหรือบริหารประเทศได้7 ปีครับลองนึกย้อนไปครับวันนี้ถ้าเขาอายุ22ย้อนกลับไปเขาอายุ15คุณเอาชีวิตวัยรุ่นเขาไปทิ้งไว้ที่ไหนครับ มีพรก.กี่ฉบับครับ คุณลิดรอนสิทธิเขาไปถึงขั้นไหนครับ นักดนตรีอีกแล้วครับ คนพวกนี้คุณมองเขาเป็นคนหากินกลางคืนคุณดูถูกเขาเพราะเขาไม่ใช่ทหารผู้ทรงเกียรติเหมือนคุณไม่ใช่ข้าราชการที่ยิ่งใหญ่เหมือนคุณแต่คุณเข้าใจคำว่าศิลปะไหมครับ คุณเข้าใจคำว่าสิทธิเสรีภาพไหมครับ คุณเข้าใจไหมครับว่าสุนทรียะ นี่คือสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจเพราะคุณโตมาท่ามกลางสังคมและ การสั่งสอนที่คับแคบ นี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงเป็นใยจริงๆโควิดมันยังเป็นโควิดครับแต่ไปดูประเทศอื่นสิครับ ประเทศอื่นเขาก็ยังอยู่กันได้ครับ ใส่แมสครับ New Normal ครับไม่เข้าไปปะปนกันครับ แล้วก็ทำไมครับล้างมือบ่อยๆแอลกอฮอล์มีครับอย่าเปิดครับเรียนรู้ได้เยอะแยะครับคือลอยอยู่ในอากาศไม่นานก็ตกลงพื้น บริเวณต่างๆก็อย่าเอามือไปจับซีซัว หลายสิ่งหลายอย่างเรามีความรู้เราเข้าใจมันได้ ไม่เหมือนกับรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ พอมีปัญหา แพทย์และพยาบาล ติดเชื้อโควิด รู้ไหมครับ แทนที่จะมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจที่ต้องทำงานหนัก กลับออกสื่อบอกว่า ผิดหวังในตัวแพทย์และพยาบาลที่เป็นด่านหน้าที่ไม่ทำตัวให้เป็นตัวอย่าง ที่ประมาทเลินเล่อทำให้ตัวเองติดเชื้อโควิด จริงเหรอครับ คนที่ออกไปรบสมควรได้รับ การสมน้ำหน้าเหรอครับ คนที่ออกไปรบ จนแขนขาขาดจนติดเชื้อสมควรได้รับ การตำหนิติเตียนเหรอครับ นี่เหรอครับคือรัฐบาลของประเทศนี้ที่บอกว่าจะพานาวารัฐนาวาประเทศไทยไปให้ได้ มันใช่เหรอครับ ย้อนกลับมาหน่อยครับ อำนาจมีวันหมดนะครับ แม้ว่าพวกคุณจะเสพติดอำนาจแต่อำนาจมีวันหมด เชื่อเถอะครับว่านายทุน จะไม่อยู่กับคุณตลอดไป นี่เป็นความสัมพันธ์เชิงการเมือง เมื่อไหร่ที่อำนาจเปลี่ยน นายทุนก็เปลี่ยนข้าง วันนี้ครับมันขึ้นอยู่ที่ว่านายพลกับนายทุน คนไหนจะหักหลังกันก่อน ประชาชนสิครับเป็นของจริง รวมตัวได้ยาก แต่สถาบันประชาชนจะไม่มีวันสั่นคลอน แล้วเชื่อเถอะครับว่าจะไม่มีวันแพ้ แม้ว่าจะมีคนตายแต่จะไม่มีวันแพ้